วันนี้เราจะมาเปิดเผยถึงสาเหตุเครื่องบินขนส่งสินค้าของสายการบิน American International Airways เที่ยวบิน 808 ซึ่งตกอย่างปริศนาในฐานทัพเรือสหรัฐที่อ่าวกวนตานาโมประเทศคิวบา เหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของกฎการบินที่สำคัญกฎหนึ่งที่ใช้มาจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร เหตุการณ์จะปริศนาแค่ไหน และสาเหตุจะมาจากอะไรนั้น เชิญติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ก่อนจะรับชมเรื่องราวในวันนี้ หากคุณเป็นบุคคลที่มีภาวะซึมเศร้า โปรดอย่ารับชมตามลำพัง เนื่องจากอาจจะมีเนื้อหาบางส่วน ส่งผลกระทบกระเทือนจิตใจได้ ส่วนน้องๆที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำในระหว่างการรับชม ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่องเรา เมื่อทุกคนพร้อมแล้ว เชิญรับชมเนื้อหากันตามสะดวกครับ
สวัสดีครับทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขตามอัตภาพกันดีนะครับผม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม ปี คศ 1993 อ่าวกวนตานาโม เป็นฐานทัพเรือสหรัฐในประเทศคิวบาครับ ในกรอบสีเหลืองจะเป็นเขตแดนของสหรัฐ และล้อมรอบด้วยเขตแดนของคิวบา ในฐานทัพเรือแห่งนี้มีสนามบินอยู่2สนามบิน อยู่ทางขวาและซ้ายของปากอ่าวกวนตานาโม โดยสนามบินที่เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้จะเป็นสนามบินที่อยู่ทางซ้ายครับ วันนี้เป็นวันทำงานปกติ สภาพอากาศแจ่มใส ลมสงบ ไม่มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นต่อการบิน โดยในเวลาประมาณ 17 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของประเทศคิวบา ที่สนามบินแห่งนี้มีกำหนดการรับของเป็นอะไหล่เรือดำน้ำและเสบียงของกำลังพล ซึ่งจะนำมาส่งด้วยเครื่องบิน DC-8 ของสายการบิน American International Airways เที่ยวบิน 808 เครื่อง DC-8 นี้เป็นเครื่องบินขนาดใหญ่ มี 4 เครื่องยนต์ ใช้คนทำการบินขั้นต่ำ 3 คน เป็นนักบิน 2 คน และ Flight Engineer อีก 1 คนครับ ในขณะที่ทุกคนกำลังรอเที่ยวบินนี้ที่เป็นภารกิจสุดท้ายของวัน หน่วยกู้ภัยของสนามบินก็กำลังฝึกซ้อมตามตารางปฏิบัติงานปกติอยู่เช่นกัน ต่อมาเวลา 16:50 น.ทุกคนที่อยู่ในฐานทัพเรือก็ต้องตกใจสุดขีดครับ เมื่อได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว มีเปลวไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงที่หัวรันเวย์ของสนามบิน แน่นอนว่านั่นก็คือเครื่องบิน DC-8 เที่ยวบิน 808 ที่จะมาส่งของนั่นเอง และก็มีเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในฐานทัพเห็นเหตุการณ์สุดช็อกครั้งนี้เป็นจำนวนมากอีกด้วยครับ หน่วยกู้ภัยของสนามบินจึงรุดไปที่เกิดเหตุทันที สภาพที่เกิดเหตุเครื่องบินลำยักษ์กลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยกระจายอยู่ที่หัวรันเวย์ ชิ้นส่วนต่างๆถูกไฟไหม้อย่างหนัก แต่ส่วนหัวของเครื่องบินกระเด็นออกมาจากบริเวณที่ไฟกำลังลุกไหม้ เมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปตรวจสอบ ก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ เมื่อเจาะห้องนักบินเข้าไปได้ ก็เหมือนกับปาฏิหาริย์ครับ พบว่าทั้ง3คนในห้องนักบินยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งทุกคนอยู่ในสภาพบาดเจ็บสาหัสเป็นอย่างมาก จึงรีบให้การช่วยเหลือ แล้วนำทั้ง3คนส่งโรงพยาบาลในไมอามี่ด้วยเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพเรือทันที ทางคิวบาก็ได้อำนวยความสะดวกโดยให้บินผ่านน่านฟ้าเป็นกรณีพิเศษอีกด้วยครับ สรุปยอดจากเหตุการณ์นี้คือไม่มีผู้เสียชีวิตครับ ส่วนผู้รอดชีวิตทั้ง3คนได้แก่ คนแรก กัปตัน อายุ 54 ปี มีชั่วโมงบินรวม 27,727 ชั่วโมง ต่อมาคือ นักบินผู้ช่วยอายุ 49 ปี มีชั่วโมงบินรวม 15,350 ชั่วโมง และ Flight Engineer อายุ 35 ปี มีชั่วโมงบินรวม 5,085 ชั่วโมง ในจำนวนนี้มีชั่วโมงของการทำหน้าที่นักบินอยู่อีกถึง 1,500 ชั่วโมงครับ หลังจากเหตุการณ์เครื่องบินตกไม่กี่ชั่วโมง เจ้าหน้าที่สืบสวนหาสาเหตุของ NTSB หรือคณะกรรมการความปลอดภัยทางการขนส่งแห่งชาติสหรัฐอเมริกา ก็เดินทางมาถึงที่อ่าวกวนตานาโม โดยข้อสงสัยแรกคือ เครื่องบินถูกยิงด้วยอาวุธภายนอกหรือไม่ เนื่องจากสนามบินอยู่ติดกับชายแดนของประเทศอื่น เมื่อทำการตรวจสอบที่ซากเครื่องบินอย่างละเอียด เจ้าหน้าที่สืบสวน ไม่พบร่องรอยจากอาวุธภายนอกแม้แต่น้อย จึงตัดประเด็นนี้ทิ้งไปทันทีครับ ในวันเดียวกันนั้น ก็มีการพบกล่องดำทั้งสองกล่อง คือ CVR หรือเครื่องบันทึกเสียงในห้องนักบิน และ FDR หรือเครื่องบันทึกข้อมูลการบิน เจ้าหน้าที่สืบสวนก็ไม่รอช้า จึงรีบส่งไปถอดรหัสทันทีที่วอชิงตันดีซี ในระหว่างรอข้อมูลจากกล่องดำอยู่นั้น ก็มีการสอบปากคำผู้เห็นเหตุการณ์ ซึ่งผู้เห็นเหตุการณ์2คนเป็นนักบินเครื่องบิน 430 ของกองทัพเรือสหรัฐ ให้การว่าเห็นเครื่องบิน DC-8 เลี้ยวเข้าหาสนามบินด้วยวงเลี้ยวแคบ และใช้มุมเอียงปีกลึกมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นมุมเอียงเกือบ 90 องศา ก่อนที่เครื่องจะสตอลหรือเข้าสู่สภาวะร่วงหล่น แล้วตกลงที่หัวรันเวย์ จากปากคำผู้เห็นเหตุการณ์ซึ่งเป็นนักบินด้วยนี้เอง ก็ทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนรู้สาเหตุที่เครื่องบินตกทันที คือ เครื่องบินร่วงหล่นด้วยการใช้ความเร็วต่ำ และใช้มุมเอียงปีกลึกเกินไป แต่ก็ยังไม่รู้ว่าทำไม หรือเพราะอะไรจึงเกิดเหตุการณ์เช่นนี้กับนักบิน DC-8 ที่มีประสบการณ์สูงทั้ง3คนครับ ขอขยายความคร่าวๆเกี่ยวกับการ stall หรือสภาวะร่วงหล่น ที่พยานผู้เห็นเหตุการณ์และเจ้าหน้าที่สืบสวนพูดถึงสักเล็กน้อยครับ โดยนี่คือการจำลองภาคตัดขวางของปีกเครื่องบินที่มีกระแสอากาศไหลผ่านครับ เมื่อเครื่องบินบินช้าลงช้าลง เพื่อรักษาระดับไว้ก็จะต้องเปิดมุมปะทะให้สูงขึ้น เมื่อมุมปะทะสูงขึ้นจนถึงจุดหนึ่ง กระแสอากาศจะไหลแยกตัวจากปีกเครื่องบินอย่างสมบูรณ์ แรงยกก็จะหายไปทันทีทำให้เครื่องบินเกิดการ stall หรือร่วงหล่นทันทีเช่นกันครับ และที่ความเร็วนี้เราจะเรียกว่า ความเร็วร่วงหล่น โดยความเร็วร่วงหล่น จะแปรผันโดยตรงกับน้ำหนักของเครื่องบิน ยิ่งมีน้ำหนักมาก ความเร็วร่วงหล่นก็จะเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยครับ เมื่อเครื่องบินบินระดับ แรงดึงดูดของโลกจะกระทำกับเครื่องบิน เรียกว่า load factor จะมีค่าเท่ากับ 1G แต่เมื่อเครื่องบินเลี้ยวด้วยมุมเอียงปีก ก็จะมีแรงกระทำเพิ่มเข้ามาอีก คือ แรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลาง ซึ่งเมื่อเลี้ยวด้วยมุมเอียงปีก 45 องศา จะทำให้เกิด load factor 1.41G ยกตัวอย่างเครื่องบินน้ำหนัก 100 กิโลกรัม เลี้ยวด้วยมุมเอียงปีก 45 องศา จะเกิด load factor 1.41G ดังนั้นน้ำหนักของเครื่องบินจะเสมือนเป็น 141 กิโลกรัมครับ และเมื่อมุมเอียงปีกเพิ่มมากขึ้น น้ำหนักก็จะเพิ่มมากขึ้นตามแรง G ไปด้วยครับ แล้วก็อย่างที่ได้อธิบายไว้ก่อนหน้า เมื่อน้ำหนักเพิ่มขึ้น ความเร็วร่วงหล่นก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย ด้วยเหตุนี้การเลี้ยวด้วยมุมเอียงปีกที่ลึกมาก แต่ใช้ความเร็วต่ำ จึงเป็นสาเหตุของเที่ยวบิน 808 ตกในครั้งนี้ ส่วนการแก้ไข นักบินก็จะต้องเพิ่มความเร็วของเครื่องบิน ปิดมุมปะทะลงมา ให้ความเร็วของเครื่องบินสูงกว่าความเร็วร่วงหล่นครับ ตรงนี้เองทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนสงสัยว่าทำไมนักบินเครื่อง DC-8 จึงใช้มุมเอียงปีกลึกขนาดนั้น และที่สำคัญทำไมนักบินจึงไม่แก้ไขสภาวะร่วงหล่น จนเป็นเหตุให้เครื่องบินตกในที่สุดครับ เพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติม ซึ่งยังไม่สามารถสอบถามนักบินได้โดยตรง เนื่องจากบาดเจ็บสาหัสต้องพักรักษาตัวหลายเดือน เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงไปสอบถามเจ้าหน้าที่ ATC ที่หอบังคับการบินของสนามบิน ได้ความว่า การสนทนาระหว่างนักบินกับ ATC ไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆทั้งสิ้น และไม่มีการแจ้งเหตุฉุกเฉินเข้ามาแต่อย่างใด แต่สิ่งหนึ่งที่แปลกคือ เที่ยวบิน 808 ขอลงที่รันเวย์ 10 ครับ ซึ่งสนามบินแห่งนี้มีทางวิ่งเดียว ขึ้นลงได้2ทิศทาง คือรันเวย์ 28 และรันเวย์ 10 เที่ยวบินปกติไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินทหารหรือพลเรือนก็แล้วแต่ จะได้รับคำแนะนำให้ลงที่รันเวย์ 28 เพราะมีเครื่องช่วยเดินอากาศที่เพียบพร้อม แล้วก็สามารถบินตรงเข้ามา landing ได้อย่างสะดวกและง่ายดาย ส่วนรันเวย์ 10 ถ้าหากมีเหตุจำเป็นหรือเหตุฉุกเฉิน ก็สามารถลงได้เช่นกัน แต่ไม่มีเครื่องช่วยเดินอากาศ นักบินจะต้องลงด้วยสายตาเท่านั้น และขั้นตอนการ landing ก็จะซับซ้อนขึ้นมาอีก กล่าวคือ ที่รั้วของชายแดนบริเวณนี้ จะมีไฟสัญญาณหรือเรียกว่า strobe light ซึ่งนักบินจะต้องบินตรงเข้าหาไฟสัญญาณ เมื่ออยู่เหนือไฟสัญญาณ ก็จะต้องเลี้ยวด้วยมุมเอียงปีกไม่เกิน 30 องศา ตีโค้งเข้าหารันเวย์ 10 อย่างพอเหมาะพอดี เพราะฝั่งรันเวย์ 10 นี้อยู่ห่างจากเขตแดนของคิวบาเพียง 3 ไมล์ทะเลเท่านั้น ถ้าหากเลี้ยวเกินหรือเลี้ยวขาด ก็จะไม่สามารถ landing ได้ครับ แน่นอนว่าแม้แต่นักบินของกองทัพเรือสหรัฐที่อยู่ในฐานทัพแห่งนี้ ก็ต้องฝึกอย่างเข้มข้นเป็น10เป็นร้อยเที่ยวบิน เพื่อที่จะลงฝั่งรันเวย์ 10 นี้ได้อย่างปลอดภัยครับ ทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนงุนงงสงสัยหนักเข้าไปอีกว่า เพราะอะไรเที่ยวบิน 808 จึงต้องมา landing ที่รันเวย์ 10 ที่ซับซ้อนและยากกว่ารันเวย์ 28 ครั้งนี้ครับ ต่อมาการสืบสวนก็ยิ่งมืดมนเข้าไปอีกเมื่อผลจากการวิเคราะห์ซากเครื่องบินอย่างละเอียดออกมาว่า เครื่องยนต์และพื้นบังคับ รวมไปถึงอุปกรณ์นำร่องต่างๆของเครื่องบิน ใช้งานได้อย่างเป็นปกติจนถึงวินาทีสุดท้ายของมันครับ อีกทั้งประวัติของทั้ง3คนในห้องนักบิน ก็เรียกได้ว่าเยี่ยมยอด ผ่านทุกมาตรฐานการบิน ขาวสะอาดไม่มีประวัติด่างพร้อยแม้แต่น้อย และแม้แต่คนเดียว ซึ่งจากเหตุผลที่กล่าวมาทั้งหมด ทั้งเครื่องบินที่ไม่ผิดปกติ บวกกับประสบการณ์ของนักบิน ก็น่าจะแก้ไขสถานการณ์คับขันทั้งหลายได้อย่างไม่ยากเย็น จึงไม่น่าที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ครับ หลายสัปดาห์ต่อมา ก็มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เกิดขึ้น คือ FDR หรือเครื่องบันทึกข้อมูลการบิน ถูกถอดรหัสและวิเคราะห์ข้อมูลได้เรียบร้อย เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงทำการตรวจสอบข้อมูลทันทีพบว่า เที่ยวบินนี้กัปตันเป็นผู้ทำการบิน ส่วนนักบินผู้ช่วยทำหน้าที่ติดต่อวิทยุ เครื่องยนต์และอุปกรณ์ทุกระบบทำงานอย่างเป็นปกติ จนถึงตอนบินเข้าหาสนามบิน เส้นสีฟ้าคือเส้นทางการบินมาตรฐานของสนามบินเหมือนที่ได้แสดงไว้ก่อนหน้า ส่วนเส้นสีแดงคือเส้นทางการบินจริงของเที่ยวบิน 808 เมื่อบินไม่ตรงเส้นทางทำให้วงเลี้ยวแคบลง หมายความว่านักบินก็จะต้องใช้มุมเอียงปีกที่ลึกมากขึ้นในการเลี้ยว จนทำให้เครื่องบินร่วงหล่นแล้วตกลงในที่สุด ซึ่งก็ตรงกับคำให้การจากนักบินที่เห็นเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยครับ ถึงตรงนี้คำถามที่ยังค้างคาของเจ้าหน้าที่สืบสวนมีอยู่ 3 ข้อ คือ ข้อแรก ทำไมเที่ยวบิน 808 จึงต้อง landing ที่รันเวย์ 10 แทนที่จะเป็นรันเวย์ 28 ข้อต่อมา ทำไมกัปตันจึงไม่บินตามเส้นทางมาตรฐานของสนามบิน และข้อสุดท้าย เมื่อไม่สามารถ landing รันเวย์ 10 ทำไมกัปตันจึงไม่ยกเลิกการ landing สัปดาห์ถัดมาการถอดรหัสของ CVR หรือเครื่องบันทึกเสียงในห้องนักบินก็เสร็จสิ้น เจ้าหน้าที่สืบสวนก็ไม่รอช้า รีบฟังเสียงบันทึกทันทีพบว่า การสนทนาและขั้นตอนการปฏิบัติตลอดเส้นทางบินเป็นไปอย่างปกติ ไม่มีสิ่งบอกเหตุใดๆ เมื่อบินเข้าใกล้สนามบินกวนตานาโม ก็ได้ทำการติดต่อกับหอบังคับการบิน เจ้าหน้าที่ ATC ก็แจ้งกลับมาว่า สภาพอากาศที่สนามบินไม่มีอุปสรรคต่อการบิน และรันเวย์ 28 พร้อมสำหรับการ landing ประโยคต่อมาเมื่อเจ้าหน้าที่สืบสวนได้ฟังก็ต้องตกใจครับ กัปตันพูดขึ้นในห้องนักบินว่า เรา landing รันเวย์ 10 ลองดูสนุกสนุกกันไหม ถ้าไม่สำเร็จก็แค่เลี้ยวกลับไปที่รันเวย์ 28 ทุกคนในห้องนักบินตอบตกลง จากนั้นก็แจ้งหอบังคับการบินว่าขอลงรันเวย์ 10 เนื่องจากไม่มีเที่ยวบินอื่นๆขึ้นหรือลงในช่วงเวลานั้น เจ้าหน้าที่ ATC จึงให้ลงรันเวย์ 10 ได้ โดยแนะนำเพิ่มเติมว่าจะต้องไม่เลยแนวไฟสัญญาณไปทางซ้ายโดยเด็ดขาด ตรงนี้เจ้าหน้าที่สืบสวนก็รู้เหตุผลแล้วว่าทำไมเที่ยวบิน 808 จึง landing ที่รันเวย์ 10 แต่ก็ยังสงสัยว่ากัปตันรู้หรือไม่ว่ารันเวย์ 10 ลงจอดยากกว่ารันเวย์ 28 ซึ่งนักบินกองทัพเรือเองยังต้องได้รับการฝึกเป็นพิเศษ จึงไปตรวจสอบที่เอกสารของสายการบินพบว่าสำหรับลูกเรือที่จะมาลงที่สนามบินกวนตานาโมนี้ จะต้องดูวิดีโอแนะนำการลงจอดที่กองทัพเรือทำขึ้น ซึ่งในวิดีโอก็ระบุอย่างชัดเจนว่ารันเวย์ 10 จะใช้ landing ก็ต่อเมื่อมีเหตุจำเป็นเท่านั้น เพราะ landing ยากกว่ารันเวย์ 28 แต่ที่น่าตกใจกว่านั้น เจ้าหน้าที่สืบสวนพบว่า เที่ยวบินนี้เป็นการบินมาลงที่กวนตานาโมครั้งแรกของลูกเรือทั้ง 3 คน และทั้ง 3 คนได้ดูวิดีโอนั้นเป็นระยะเวลามากกว่า 1 เดือนมาแล้ว ก่อนที่จะมาบินเที่ยวบินนี้ครับ กลับมาต่อที่เสียงในห้องนักบินครับ เมื่อบินเข้าใกล้สนามบินเข้ามาอีก กัปตันก็ถามขึ้นมาว่า ไฟสัญญาณอยู่ตรงไหน Flight Engineer ก็พูดขึ้นมาว่า นั่นไง อยู่ด้านหน้าบินตรงไปเลย ซึ่งกัปตันยังคงมองไม่เห็นไฟสัญญาณ แต่ก็ยังคงบินตรงต่อไป สักพัก กัปตันก็พูดขึ้นมาอีกว่า ข้างหน้าคือสนามบินใช่ไหม นักบินผู้ช่วยตอบกลับว่า ใช่ บินตรงไปแล้วเลี้ยวขวาจะเป็นสนามบิน กัปตันก็ถามหาไฟสัญญาณขึ้นมาอีกครั้ง ตรงนี้เจ้าหน้าที่สืบสวนตรวจสอบกับสนามบินพบว่าในวันที่เกิดเหตุ ไฟสัญญาณหรือ strobe light เสียครับ และก็ไม่มีใครแจ้งให้เจ้าหน้าที่ ATC ทราบ แต่ที่น่าเศร้าไปกว่านั้นอีก เมื่อทำการบินทดสอบในเส้นทางบินเดียวกับเที่ยวบิน 808 พบว่า ไฟสัญญาณที่ Flight Engineer มองเห็นนั้น คือหลังคาสังกะสีของอาคารแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้สนามบิน สะท้อนกับแสงดวงอาทิตย์ เพราะเหตุนี้เองจึงทำให้เส้นทางบินของเที่ยวบิน 808 ผิดเพี้ยนไปจากเส้นทางบินมาตรฐานของสนามบิน ตามข้อมูลที่ได้จาก FDR นั่นเองครับ ทีนี้เมื่อบินเข้าใกล้สนามบินเข้ามาอีก บรรยากาศในห้องนักบินจากที่ผ่อนคลายสบายๆมาตลอด ก็เปลี่ยนเป็นตึงเครียดขึ้นอย่างมาก ความเร็วที่เที่ยวบินนี้จะต้องใช้บินเข้าหาสนามบินคือ 147 นอต แต่กัปตันบินด้วยความเร็วเพียง 130 นอต ซึ่งต่ำไป 17 นอต Flight Engineer ก็ได้แจ้งเตือนกัปตันถึง 4 ครั้ง แต่กัปตันก็ไม่สนใจ กลับพยายามมองหาไฟสัญญาณอยู่ต่อไป นักบินผู้ช่วยก็พูดขึ้นมาว่า แน่ใจนะว่าจะ landing ได้ กัปตันตอบกลับทันทีว่า ได้สิ ถ้ามองเห็นไฟสัญญาณ แน่นอนว่าถึงตอนนี้นักบินผู้ช่วยและ Flight Engineer ก็ไม่เห็นด้วยกับกัปตันที่พยายามจะ landing ที่รันเวย์ 10 ครับ ต่อมาเมื่อบินใกล้เข้ามาอีก กัปตันก็มองเห็นรันเวย์อยู่ในระยะกระชั้นมาก จึงเลี้ยวขวาด้วยมุมเอียงปีกเกิน 30 องศาทันที ซึ่งโดยปกตินักบินทั่วไปควรจะยกเลิกการ landing ครับ แต่กัปตันกลับพยายามเลี้ยวต่อไป และเพิ่มมุมเอียงปีกมากขึ้นไปอีก นักบินผู้ช่วยจึงตะโกนออกมาว่า เครื่องกำลังจะร่วงหล่น เร่งเครื่อง เร่งเครื่อง จากนั้นทั้ง3คนก็ดันคันเร่งเครื่องยนต์จนสุด แต่ขณะนั้นเครื่องบินอยู่สูงจากพื้นแค่ 200 ฟุต อีกทั้งเครื่องบินเข้าสู่สภาวะร่วงหล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงร่วงลงสู่พื้นที่หัวรันเวย์ 10 เกิดเป็นหายนะในครั้งนี้นั่นเองครับ แต่ก็นับว่ายังเป็นโชคดีมากๆที่ส่วนหัวของเครื่องบินขาดออกและถลายห่างมาจากบริเวณไฟไหม้ จนทำให้ลูกเรือทั้ง3คนรอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้มาได้ราวกับปาฏิหาริย์ครับ เมื่อเรื่องราวออกมาเช่นนี้ ถ้าหากเป็นหน่วยงานของรัฐในประเทศด้อยพัฒนาที่ทำงานแบบเช้าชามเย็นชาม ก็ง่ายมากที่จะปิดคดีไปโดยสรุปว่าเป็นการตัดสินใจผิดพลาดของนักบินครับ แต่เจ้าหน้าที่สืบสวนของ NTSB ชุดนี้ กลับมีความสงสัยในพฤติกรรมแปลกๆ ผิดปกติวิสัยมนุษย์หลายประการของทั้ง3คน กล่าวคือ การที่กัปตันหมกมุ่นอยู่กับไฟสัญญาณ ซึ่งพูดออกมาในเทปถึง 5 ครั้ง อีกทั้งยังเพิกเฉยต่อการเตือนเรื่องความเร็วต่ำเกินไปจาก Flight Engineer อีก 4 ครั้ง รวมถึงคำแนะนำให้ยกเลิกการ landing จากนักบินผู้ช่วยอีก 2 ครั้ง และพฤติกรรมแปลกๆ ของนักบินผู้ช่วยกับ Flight Engineer ที่ตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆ อย่างเชื่องช้าตลอดเที่ยวบิน เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงไปตรวจสอบที่ไทม์ไลน์ย้อนหลังของทั้ง 3 คน ก็ต้องตกใจอีกครับ เมื่อพบว่า 72 ชั่วโมงก่อนเกิดเหตุ ลูกเรือชุดนี้ทั้ง 3 คนทำการบินอย่างหฤโหด โดย 2 คืนก่อนหน้าทำการบินเริ่มจากดัลลัส เท็กซัส บินไปเซนต์หลุยส์ มิสซูรี ไปต่อที่ดีทรอยต์ มิชิแกน แล้วกลับมาแอตแลนตา รัฐจอร์เจีย ที่แอตแลนตานี้ทั้ง 3 คนควรจะได้พักกะ เพราะ 2 วันที่ผ่านมาเพิ่งจะได้พักเพียง 9 ชั่วโมงเท่านั้น แต่ทั้ง 3 คนถูกเรียกตัวด่วนกลับไปบินอีกเที่ยวบิน โดยต้องบินจากแอตแลนตาไปรับของที่นอร์ฟอล์กรัฐเวอร์จิเนีย แล้วไปส่งที่กวนตานาโมประเทศคิวบา ก่อนจะบินกลับฐานที่แอตแลนตาอีกครั้งครับ ด้วยชั่วโมงทำงานที่ยาวนานและการนอนน้อยนี้ เจ้าหน้าที่สืบสวนอยากรู้ว่าจะส่งผลอย่างไรบ้างต่อลูกเรือทั้ง 3 คน จึงไปขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญด้านมนุษย์ปัจจัยของนาซา ผู้เชี่ยวชาญพบว่า เวลานอนของทั้ง 3 คนไม่เพียงพอ ซึ่งโดยปกติมนุษย์ควรจะได้นอนหลับ 6 ชั่วโมงต่อวัน เมื่อนอนน้อยกว่า 6 ชั่วโมง ก็จะเกิดหนี้การหลับขึ้น เมื่อหนี้การหลับสะสมเพิ่มขึ้น ก็จะเกิดความเหนื่อยล้าสะสมเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย และในเหตุการณ์นี้ ลูกเรือทั้ง 3 คน มีหนี้การหลับสูงมากๆ โดยเฉพาะกัปตันครับ ไม่เพียงเท่านี้ อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญคือ การที่เที่ยวบินขนส่งสินค้า ปกติจะทำงานในเวลากลางคืน และการทำงานเวลากลางคืน แต่นอนกลางวันนี่เองครับ จะไปฝืนนาฬิกาชีวภาพในตัวเรา ด้วยการรบกวนนาฬิกาชีวภาพอย่างหนักนี้ ส่งผลให้ระบบทุกอย่างในการเป็นมนุษย์บกพร่องหรือลดลง ไม่ว่าจะเป็นความทรงจำ การตัดสินใจ ความระมัดระวัง ปฏิกิริยาตอบรับ ทักษะในการสื่อสาร หรือเกือบทุกระบบ จะมีประสิทธิภาพลดลง และสามารถบกพร่องได้มากที่สุดถึง 50% จากสภาวะปกติ โดยจะส่งผลกระทบมากที่สุดในช่วงเวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาของทุกวัน ซึ่งก็ตรงกับช่วงเวลาที่เที่ยวบิน 808 landing ที่กวนตานาโมครั้งนี้อีกด้วยครับ หลายเดือนต่อมา ลูกเรืออาการดีขึ้น เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงได้ทำการสอบปากคำทางโทรศัพท์ ว่าเพราะเหตุใดจึงยอมไปบินต่อในเที่ยวบินมาที่กวนตานาโมนี้ ก็ได้คำตอบว่า ถ้าหากปฏิเสธเที่ยวบินนี้ ก็จะต้องไปชี้แจงต่อผู้บริหารด้วยตนเองทำให้ทั้ง3คนจำใจไปบินต่ออีกหนึ่งรอบ จนเกิดอุบัติเหตุในที่สุด เมื่อเจ้าหน้าที่สืบสวนสืบลึกต่อไป ยังพบอีกว่าช่วงเวลานั้น เที่ยวบินขนส่งสินค้ามีการแข่งขันที่สูงมาก ซึ่งลูกเรือชุดอื่นๆ ก็ต้องอดหลับอดนอนยอมบินทำนองเดียวกันกับเหตุการณ์นี้เช่นกันครับ เรียกได้ว่ากระทำจนกลายเป็นวัฒนธรรมองค์กรกันเลยทีเดียวครับ เมื่อรวบรวมหลักฐานและข้อเท็จจริงได้ทั้งหมด ซึ่งใช้เวลาสืบสวนถึง 9 เดือน เจ้าหน้าที่สืบสวนของ NTSB จึงสรุปลงในรายงานอย่างเป็นทางการว่า สาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดจากความเหนื่อยล้าสะสม เนื่องจากมีชั่วโมงการทำงานติดต่อกันอย่างยาวนาน และการนอนหลับพักผ่อนที่ไม่เพียงพอของลูกเรือทั้ง 3 คน เป็นเหตุให้ตัดสินใจผิดพลาดจนเกิดอุบัติเหตุตามที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนั่นเองครับ เหตุการณ์นี้จึงนับเป็นเหตุการณ์แรกในอุตสาหกรรมการบินพาณิชย์ ที่ความล้าไม่ใช่เป็นเพียงส่วนประกอบ แต่เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุอย่างร้ายแรงขึ้นครับ ผลที่ตามมาทางด้านมาตรการความปลอดภัยหลังจากเหตุการณ์นี้คือ มีการออกกฎการบินเพื่อจำกัดชั่วโมงการทำงาน และชั่วโมงนอนหลับพักผ่อนของผู้ทำการในอากาศในทุกตำแหน่งหน้าที่ บังคับใช้กับทุกสายการบิน ยกระดับความปลอดภัยขึ้นมาอีกขั้น และยังถูกใช้สืบเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ครับ ด้านผลกระทบต่อบุคคล แม้ว่าผลการสืบสวนจะออกมาว่า ลูกเรือไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้น แต่กัปตันก็เลือกที่จะเกษียณตัวเองจากวงการการบิน เนื่องจากสภาพจิตใจไม่พร้อม เพราะยังคงคิดว่าเป็นความรับผิดชอบของตัวเองอยู่ครับ ส่วนนักบินผู้ช่วยสูญเสียขาข้างขวาในเหตุการณ์ครั้งนี้ ไม่นานก็กลับมาบินอีกครั้งในตำแหน่งอื่น ก่อนที่จะผันตัวมาเป็นเจ้าหน้าที่สืบสวนอุบัติเหตุของ NTSB อุทิศชีวิตที่เหลือและนำประสบการณ์ของตัวเองมาสร้างความปลอดภัยให้กับผู้อื่นจวบจนถึงทุกวันนี้ครับ Flight Engineer ก็กลับไปบินต่อ และกลายเป็นกัปตันให้กับสายการบินอื่นๆ ทำการบินอย่างปลอดภัยมาจนถึงปัจจุบันครับ 25 ปีหลังจากเหตุการณ์เครื่องบินตก หรือในปีค.ศ. 2018 กัปตันและนักบินผู้ช่วยของเที่ยวบิน 808 ก็ได้มีโอกาสพบกับหัวหน้าหน่วยกู้ภัยเป็นครั้งแรก ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้น บุคคลนี้เป็นคนแรกที่ลุยเปลวไฟเข้าไปเจาะห้องนักบิน แล้วช่วยเหลือทั้ง 3 คนให้รอดจากความตายในเหตุการณ์ครั้งนั้น จนได้รับเหรียญรางวัลแห่งความกล้าหาญอีกด้วยครับ โดยผู้กล้าหาญท่านนี้กล่าวอยู่เสมอว่า เขาเป็นเพียงตัวแทนทีมงานเท่านั้น ซึ่งในวันนั้นยังมีคนอีกเป็นจำนวนมากที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือผู้รอดชีวิตทั้ง 3 คนครับ เมื่อทั้ง 3 คนได้พบหน้ากันเป็นครั้งแรกหลังจากเหตุการณ์อันเลวร้ายนั้น ก็เข้าไปสวมกอดกันทันที น้ำตาลูกผู้ชายแห่งความตื้นตันสุดจะบรรยายของทั้ง 3 คน ก็ไหลออกมาโดยไม่ได้นัดหมาย เป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆเกินกว่าจะสรรหาคำพูดใดๆมาบรรยายได้หมดจริงๆครับ เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของอุบัติเหตุเครื่องบิน DC-8 สายการบิน American International Airways เที่ยวบิน 808 ตกที่ฐานทัพเรือกวนตานาโมก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ แล้วทุกคนเคยมีประสบการณ์อดหลับอดนอนจนเกือบจะทำให้เกิดอุบัติเหตุบ้างหรือไม่ ก็สามารถแบ่งปันประสบการณ์เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้อื่นในคอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติ ใช้เวลาทุกวินาทีของชีวิตอย่างมีคุณค่า และขอให้ทุกคนมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง ฝ่าฟันทุกอุปสรรคในชีวิตไปได้ด้วยดี เหมือนกับเหตุการณ์ที่เพิ่งรับชมจบลงไป สำหรับ EP นี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ